ฉันชิมีชิมี message ว่ารักคิดถึงกะทำฉันอึ้งชิมีชิมีพอชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่
โชว์นี้ถือเป็นโชว์ทำลายข้าวของ <laughs> เล่นเหยียบซะมอนิเตอร์กระเด็นเลยแซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บมากแซ่บเวอร์
ผู้ใหญ่บอกว่านี่เป็นวิธีการสอนอย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กๆดูว่าไอ้ที่ว่าเต็มร้อยเนี่ยเขาทำยังไง
นี่ดูเอาไว้ ไม่มีกักไม่มีกัก ยังไม่เต็มจริงแล้วยังไม่เต็ม หมายถึงจะอะไรจะบอกหมายถึงตรงนี้ไม่เต็ม
ข้างล่างมาเต็มหมด
โอเค เสียบไหมเสียบไหมอ๋อต้องเสียบอันนี้ต้องเสียบ test ก่อน ข้างในพร้อมไหม โอ้ยนี่ครูเขาจัดเต็มมาเป็นเดือนเลยนะเนี่ย คิดแล้วคิดอีกเนี่ย
ทำดีไหม
<laughs> คิดว่าทำแล้วเนี่ย วิชาความรู้ที่ให้ไปเนี่ยเด็กมันจะคิดยังไง
ถ้าเป็นเดือนแล้วได้แค่นี้นะ
<laughs>
เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธี ที่ให้ความสำคัญ จนฉันบางทีก็ยังเผลอทุกทีที่เธอ มา ขอ เผลอว่าเธอสนใจ ที่เราร้องเธอ เคลิ้มไปตาม
โอ๊ย เมื่อยอ่ะ
และเกือบหลงรักเธอที่ไม่รู้ทัน
ยิ้มแล้ว
ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร
อ้าวอ้าว
อย่าทำอย่างนี้ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง เพลงนี้สมบูรณ์แบบไปเลยนะครับถ้าไม่มีผู้แต่งขึ้นมาร้องด้วย อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้พวกเขาจะรู้ว่าเธอน่ะใจ ร้าย เธอให้ เธอให้ แต่มันก็ไม่จริง
วิววิววิว
ครับ ไม่ได้ยินเลย
เต๋าเก็บขาไม้ก่อนเต๋า
โอ้โหนี่เตรียมกันละ ไอ้นี่คือเตรียมมา
ใช่ครูบอกว่าไม่ได้ยินเสียงดนตรีนะคะ ตรงนั้นน่ะ ตรงที่โชว์ไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลย ขอดนตรีดังขึ้นนะคะ
หลุดลำโพงก็แตก
ใครนี่ ใช่ ดนตรีไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ
ไม่ความจริงเนี่ยเอา
ครู
backing track มาเปิดตรงนี้เนาะ
เอ้ย เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
อับดุล
พร้อมไหมพร้อมไหม
เงียบเงียบหน่อยได้ไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม อ้าวไป ชบพบกับโชว์ต่อไปนี้ ขอดนตรีดัง ๆ นะคะ ครูไม่ได้ยิน
โอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วลำโพงแตก
ไอ้เบาเบากว่านี้นิดนึง
เช้าแล้วยัง เงียบ ยังไม่อยาก ขึ้นพบ ใคร เพราะว่าใจ ดี ทุกวันที่ดี
โอ้ยสิว
ของเรา และหา
มี ทั้งสิวทั้งตีนกา
ที่เธอได้ เป็นอะไรที่ประทับใจ ซ้ำๆนานๆและ ไว้ ไม่ให้มันผ่านไป อยากทำความเดิม ทำอย่างนั้นทำเธอเรื่อยไป ฉันว่าเธอที่ ฟังไปวัน ฟี มันเป็น ใครนี่
ใคร
ถอดออกได้ไหมมันน่าเกลียด ใช่นี่ อ๋อ
โอ้ย เหมือนไหมพี่แฟน เหมือนที่สุดต้องสิวนี่แหละ เอาล่ะ โอ้โห เพลงต่อไปเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลย เป็นปรากฏการณ์ใหม่ประจำวงการของเรา ซึ่งพวกหนูจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเช่นเดียวกันพร้อมไหมข้างใน ยังค่ะ prop เยอะ prop เยอะ คือจริงๆแล้วว่าการแสดงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ prop มาจัดเต็ม <laughs> เอา prop เข้าขย่ม
นี่มีเปิด
มาเปิดตรง นี้ดีกว่า
backing track ไม่งั้นเสียงไม่ได้ยิน เปิดแค่กิ้งแบก
โอ้ครูก๊องยังไม่มีนี่เลยฟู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 เนี่ย
<laughs>
เราลองเปิดจากอันนี้ดีกว่าครูจะได้ยิน โอ้ยร้อน ยังไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเพลงมันค้างอยู่อันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เด็ดกว่า
ยังแค้นไม่หายเลย เล่นจริงตบ
พร้อมไหม ข้างในพร้อมไหม พร้อมนะเต๋าพร้อมไหม
พร้อมครับ
เอาละงั้นเราไปพบกับตัวนี้กันได้เลยขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย เอาสำเนียงใต้ สำเนียงใต้ ว้าย ขอสำเนียงสำเนียง พอพอพอ พอพอเขาตัดมาแค่นี้ พอแล้วลูก เหมือนไหมตั้งใจก๊อปปี้สำเนียงมาเลยนะยึดกัดหนักเข็มเปิดเจออะไรเห็นไหม อ้าวโชว์ต่อไปพร้อมหรือยัง พร้อมยัง งั้นเราไปขอเสียงดังๆ
Everybody in the whole cell rock. We're dancing to the jailhouse rock.
ใช่เลยใช่เลย
Got enough plans and a saxophone. Leave the jury blowing on the slide trombone. Down above a million on the bathroom down. The whole conversation got a purr purr down, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell rock. We're dancing to the jailhouse rock. Number 47 says number 3. I couldn't tell, but I ever did see. Sure be the with your company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the hotel rock. We're dancing to เจอฮารอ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 
มีงงว่าทำไมเหมือน
Times I was sitting on the block of stone.
ว้าว
ครูเต้นไม่เหมือนผมเลยอ่ะ ครูเต้นตกจังหวะรู้เปล่า
โอ๊ยฉันก็เหนื่อย
มือสั่นไม่ใช่มือสั่น
ข้างในพร้อมไหม
โทษลูกขอโทษลูกขอโทษ